มาคลิปนี้ครับ มันคือเรื่องของคนที่เคยเป็นทุกอย่างให้กับสโมสรหนึ่ง แต่วันหนึ่งเขากลายเป็นแค่อดีต โดยที่ไม่มีแม้แต่คำลา และชายคนนั้นชื่อว่าดาบิด เดเคอาครับตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ชายที่รักแมนยูโดยไม่มีเงื่อนไขดาบิด เดเคอาก่อนฟังคลิปนี้ครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับว่า วันนี้คุณยังคิดถึง เดเคอาอยู่หรือเปล่า และทำไมถึงยังคิดถึงนักเตะคนนี้ จัดมาคนละเมนครับ นี่คือคนที่เคยเซฟทุกอย่างไว้ในวันที่ไม่มีใครเซฟทีมนี้ได้ คนที่เคยยืนอยู่หน้าประตูเหมือนปราการด่านสุดท้ายของแมนยูไนเต็ดแต่เมื่อเขาหายไป ไม่มีคำบอกลา ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเสียงปรบมือจากคนดู มีเพียงเสียงหัวใจเงียบๆของแฟนบอลที่ยังจดจำเขาอยู่เสมอ ดาบิด เดเคอาครับย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาเมื่อปี 2011 ด้วยวัยเพียงแค่ 20 ต้นๆ เขาเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างผอมบาง ผมยุ่ง และพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้เลย แต่เขาแบกความหวังของทีมไว้ในช่วงเปลี่ยนผ่านหลังเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้อำลาทีมไป ในยุคที่ไม่มีปาฏิหาริย์จากโรนัลโด ไม่มีรูนี่จอมถล่มประตู ยูไนเต็ดรอดมาหลายฤดูกาลก็เพราะมือกาวชาวสเปนที่มีชื่อว่า เดเคอาคนนี้แหละครับ เขาถูกยิงถล่มมากที่สุดในลีก แต่ก็เป็นคนที่เซฟเยอะที่สุดในลีกเช่นกัน เขาเคยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทีมถึง 4 ครั้ง จากทั้งแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีม เขาเคยเซฟจุดโทษในเกมสำคัญ เซฟช็อตที่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะเซฟได้ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสถิติ คือหัวใจของเขา ไม่กี่วันมานี้ครับ เดเคอาถูกสัมภาษณ์จากนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องการย้ายกลับไปอยู่กับแมนยู นักข่าวถามว่ามีการติดต่อจากแมนยูไนเต็ดมาบ้างไหม เดเคอาเงยหน้าขึ้น ยิ้มบางๆ ก่อนจะตอบสั้นๆว่า ไม่เลย พวกเขามีผู้รักษาประตูคนใหม่แล้ว แล้วเราต้องเคารพการตัดสินใจของสโมสร ไม่ใช่คำว่าโกรธครับ และก็ไม่ใช่คำว่าผิดหวัง แต่เป็นน้ำเสียงที่เงียบจนได้ยินความรู้สึกข้างใน เขาไม่ได้รับการต่อสัญญาแม้จะเคยมีข่าวว่าจะขยายออกไป ไม่มีงานอำลา ไม่มีการประกาศล่วงหน้า มีแค่โพสต์ในวันที่ 8 กรกฎาคมปี 2023 ที่เขาบอกลาแฟนบอลแบบเรียบง่าย manchester united จะอยู่ในใจผมเสมอ วันนั้นเว็บไซต์ทางการของสโมสรโพสต์ข้อความขอบคุณอย่างเป็นทางการ กล่าวถึงเขาว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นข้อความที่สั้น และห่างไกลจากสิ่งที่แฟนบอลได้คาดหวัง แฟนบอลจำนวนไม่น้อยมองว่าสโมสรน่าจะจัดพิธีอำลาให้เขาอย่างสมเกียรติอย่างน้อยเพื่อให้เขาได้ออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยเสียงปรบมือ ไม่ใช่เพียงแค่โพสต์เดียวที่หายไปในฟีดข่าว และสิ่งที่ยิ่งสะเทือนใจก็คือ เขาคือคนที่เคยแบกทีมไว้อย่างยาวนาน ในยุคที่ไม่มีใครแบก เขาคือคนที่เคยเซฟจนทีมรอดจากความพ่ายแพ้ในหลาย ๆ ครั้ง แต่ในวันสุดท้ายเขาแค่หายไปคำว่าบ้านที่เขาย้ำมาเสมอสำหรับแมนยูไนเต็ดนักข่าวถามว่ามีทีมจากอังกฤษสนใจคุณบ้างไหม เดเคอาตอบว่าผมปฏิเสธข้อเสนอจากหลายทีมในอังกฤษ ผมเล่นให้ทีมอื่นที่ไม่ใช่แมนยูไม่ได้ เพราะแมนยูไนเต็ดคือบ้านของผม 12 ปีสำหรับบางคนคือระยะเวลาของสัญญาครับ แต่สำหรับ เดเคอามันคือชีวิตทั้งชีวิต เขาไม่อยากกลับมาเผชิญหน้ากับแฟนบอลที่เคยเชียร์เขา ไม่อยากกลายเป็นศัตรูของบ้านหลังเดิม นี่คือคอมเมนต์บางส่วนจากโพสต์ที่ เดเคอาให้สัมภาษณ์ล่าสุดครับ บางคนบอกว่าคำตอบของ เดเคอาทำให้รักอยู่แล้วยิ่งรักมากขึ้นอีก บางคนก็บอกทำไมไม่เอามาเป็นมือสองให้แขวนถุงมือในชุดปีศาจแดงไปเลย หลวงพี่เดนี่โคตรเหนียว ผมแฟนหงยังชอบเลยครับตอนนั้น บางคนบอกว่านายเป็นตำนานของแมนยูเสมอ คอมเมนต์เหล่านี้ไม่ใช่แค่คำปลอบใจครับ แต่มันคือเครื่องยืนยันว่าเขายังอยู่ในใจคนดู เขาเคยใช้คำว่าบ้านบรรยายถึง manchester united ในหลายบริบทครับ ทั้งตอนที่ดีลกับเรอัลมาดริดล่มไปในปี 2015 เขาก็บอกว่าบางทีมันคงไม่เกิดขึ้น เพราะผมยังอยากอยู่ที่บ้านหลังนี้ หรือแม้ในตอนที่ไม่มีชื่อในทีม เขายังเดินกลับมาเข้าศูนย์ฝึกพร้อมกับรอยยิ้ม เพราะสำหรับเขาที่นั่นคือชีวิตประจำวันไม่ใช่แค่สถานที่ทำงานคำว่าบ้านสำหรับ DKR ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันฝังอยู่ในการตัดสินใจ การยอมรับ และแม้กระทั่งการถอยออกมาอย่างเงียบๆ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลจำนวนมาก รู้สึกว่าเขาไม่ควรถูกลืมง่ายๆ เพราะสำหรับบางคน manchester united คือสโมสร แต่สำหรับเขามันคือบ้านที่เขามีความสุขที่จะใช้ชีวิตอยู่ หลังออกจากแมนยูไนเต็ดเขาไม่เซ็นสัญญากับใครทันทีครับ เขาพัก1ปีเต็ม ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีทีมไหนเอา แต่เพราะว่าเขาต้องการพักใจ ผมเล่นมา 12 ปีในแมนเชสเตอร์ มันไม่ง่ายเลย ผมต้องการพักฟื้นฟูตัวเอง และกลับมาให้ดีกว่าเดิม เขาซ้อมกับโค้ชส่วนตัวใช้สนามเล็กๆในอังกฤษกับศูนย์ทีมชาติสเปน ซ้อมแบบเงียบๆ เพื่อรักษาร่างกายและความรู้สึก ย้อนไปปี 2015 ครับ เรื่องที่ DKR เคยเกือบได้ย้ายไปเรอัลมาดริดแต่ดีลล่มเพราะเอกสารเนี่ยช้าไปไม่กี่วินาที เขาบอกว่ามันใกล้มาก แต่เมื่อมันไม่เกิดขึ้นมันก็มีเหตุผลของมัน เขาเลือกอยู่กับแมนยูไนเต็ดและไม่เคยเสียใจเลย และเขายังไม่ขอเล่ารายละเอียดทั้งหมดครับ เขาบอกเพียงว่าจะเล่าให้ฟังหลังแขวนถุงมือ แต่ความล้มเหลวของดีลนั้นครับ มันกลายเป็นตำนานของตลาดซื้อขาย แต่หลายคนมองว่านั่นคือจุดเปลี่ยนของ DKR และของทั้งสองสโมสร พอมาดริดไปได้กูตัวแทน ส่วนแมนยูได้คนที่จงรักภักดีแบบสุดหัวใจ เขาไม่ได้เสียใจไม่ได้หวนหาอดีต กลับกันครับ เขากลับใช้ช่วงเวลานั้นสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ เขากลายเป็นกำแพงเหล็กของยูไนเต็ดในยุคมืดมนที่สุด และแม้จะถูกลืมบ่อยๆในช่วงท้าย แต่หากวันนั้นเขาไปมาดริดจริง ๆ วันนี้เราอาจจะไม่มีตำนานคนหนึ่งของ manchester united ก็ได้ หลังจากหายจากสนามไปนานกว่า 12 เดือนครับ DKR กลับมาอีกครั้งในฤดูกาล 2024-2025 ด้วยสัญญากับฟิโอเรนติน่าทีมดังแห่งซีเรียอาในอิตาลีเขาอาจจะไม่ได้อยู่ภายใต้แสงไฟสปอตไลท์เหมือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่เขาได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง DKR ลงเล่น 42 นัด เก็บคลีนชีตไป 11 เกมในซีซั่นแรก แสดงให้เห็นว่าคุณภาพของเขายังไม่หายไปไหนครับ แม้อายุจะมากขึ้น แต่เขายังเซฟจังหวะยากๆได้เสมอ และเป็นที่ยอมรับจากแฟนบอลอิตาเลียนอย่างรวดเร็ว เขาให้สัมภาษณ์กับสื่ออิตาลีว่า ผมไม่ได้รู้สึกว่าแก่เลย ผมรู้สึกแค่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อยากจะช่วยทีม และที่นั่นเขากลายเป็นผู้นำทางอ้อมของทีมครับ เขาอยู่ในสนามแบบเงียบๆ แต่ทุกครั้งที่ทีมต้องการความนิ่ง เสียงตะโกนของ DKR คือสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมทุกคนต้องฟัง นอกจากฝีมือ เขายังทำหน้าที่ที่ปรึกษาให้กับผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทีม เขาคอยแนะนำเรื่องการจัดระเบียบแนวรับการอ่านเกม และการเตรียมตัวก่อนแมตช์สำคัญ เขาอาจจะไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีมูลค่าในตลาดอีกแล้ว แต่เขากลายเป็นต้นแบบให้กับคนที่อยากรักษาคุณค่าเดิมของฟุตบอลเอาไว้ ในฟิโอเรนติน่าเขาไม่ได้กลับมาเพื่อเป็นตำนานอีกครั้ง แต่เขากลับมาเพื่อเป็นมนุษย์ธรรมดา ที่เข้าใจฟุตบอลอย่างลึกซึ้ง และส่งต่อมันให้กับคนรุ่นใหม่ DKR อาจจะไม่ใช่นายทวารที่เก่งที่สุดในโลกครับ แต่เขาคือคนที่รัก manchester united อย่างไม่มีเงื่อนไข เขาไม่เคยพูดร้ายให้กับสโมสร ไม่เคยจุดไฟ ไม่เคยทำตัวเป็นเหยื่อ เขาแค่เงียบและจากมาอย่างสง่างาม นี่คือผู้รักษาประตูที่เคยถูกแฟนบอลบางคนโห่ แต่ก็เป็นคนเดียวกันกับที่แฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งร้องไห้ตอนเขาจากไป บางทีคนที่จากไปเงียบๆนั่นแหละ คือคนที่เคยรักมากที่สุดแล้วจริงๆ ขอบคุณดาบิด เด เคอา ไม่ใช่แค่สำหรับคลีนชีตแต่สำหรับความภักดีที่ไม่เคยลบเลือนให้กับแมนยูไนเต็ดขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ